มาประกอบดอกกันเลย ดอกที่เราได้แบบนี้แล้วก็อุปกรณ์ที่เราตัดไว้เนาะ ใช้กาวนิดนึงนะคะ กระดาษย่นดำค่ะ ทากาวแล้วก็พัน พันให้ปิดได้นะคะพี่ๆ พันสักสองสามรอบเนาะ แล้วก็หนวดจันทร์ ให้อยู่ตรงเงี่ยงของใบที่สามนะคะ แล้วก็พัน ตรงนี้ก็คือทั้งเบามือแล้วก็ดึงกระดาษไปในตัวเนาะ พันมาได้สักระยะนะคะ มาใส่ธูปเนาะ ธูปจะอยู่ตรงข้ามของหนวดจันทร์นะคะ ก็ดึง ใช้กาวติด เป็นอันเสร็จหนึ่งดอกนะคะ ลักษณะดอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเผาไส้ม้วนโบราณค่ะ